ภัยพิบัติและการจัดการภัยพิบัติ แอฟริกาใต้ภัยแล้ง ดินมีความชื้นต่ำเพราะพื้นที่ทวีปแอฟริกาส่วนใหญ่อยู่ในเขตร้อน น้ำในดินจึงระเหยออกไปมากวิธีการจัดการ วางแผนจัดการใช้น้ำกักเก็บน้ำในฤดูฝนให้มากที่สุดปลูกพืชคลุมดิน เพื่อเพิ่มความชื้นไฟป่าตอนกลางของทวีปรวมถึงทุ่งหญ้าเขตร้อนสาเหตุของภัยแล้ง ส่งผลให้อากาศแห้งแล้ง พืชพันธุ์ธรรมชาติจึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดไฟป่า รวมถึงการกระทำของมนุษย์ เช่นการเผาวัชพืช สารเคมีในการดับไฟ ควบคุมการจุดไฟเผาซากพืชอุทกภัย เกิดการฝนตกหนักอิทธิพลของพายุเขตร้อนวิธีการป้องกัน ไม่สร้างสิ่งก่อสร้างขวางทางน้ำผ่านปรับปรุงระบบระบายน้ำสึนามิ ทวีปอเมริกาใต้มีพื้นที่ติดกับทะเลและรอยเลื่อนในวงแหวนแห่งไฟส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรบ่อยครั้ง ทำให้เกิดสึนามิวิธีป้องกัน ซ้อมอพยพอยู่เป็นประจำภาครัฐประสานงานร่วมมือกับประเทศอื่น ๆ ที่มีการตรวจจับความเสี่ยงจากภัยพิบัติภูเขาไฟ บริเวณที่มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดภูเขาไฟปะทุ เนื่องจากเทือกเขาสูงใหญ่ทางตะวันตกของทวีปมีแนวรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกที่มีความไม่มั่นคงสูง วิธีการป้องกันมีหลากหลายวิธี เช่นการจัดตั้งศูนย์เตือนภัยให้ความรู้แก่ประชาชน ด้วยการฝึกอพยพฉุกเฉิน ภาครัฐประกาศเตือนในระดับต่างๆ แผ่นดินไหว บริเวณที่แผ่นเปลือกโลกมาชนดันแผ่นเปลือกโลกให้สูงขึ้น จึงมีรอยเลื่อนที่มีพลังมาก การสั่นสะเทือนแต่ละครั้งมีความรุนแรงมาก ทำให้เกิดสึนามิตามมา วิธีการป้องกัน ฝึกซ้อมหนีภัยและอพยพอยู่เป็นประจำให้สามารถเอาชีวิตรอดเมื่อเกิดเหตุการณ์ สร้างอาคารบ้านเรือนให้แข็งแรงและสามารถทนต่อแรงแผ่นดินไหวได้เพื่อลดความเสียหายต่างๆ ผู้จัดทำนางสาวกฤษณาบุญเพียร นายนนทกร จำปางาม ขอบคุณค่ะ